เป๊ปเผยเหตุผลขาย สอง นักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้กับอาร์เซนอล เป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่ต้องขายแกบเบรียล เชซุสและโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก ไปให้กับอาร์เซนอลคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป๊ปกล่าวว่าเมื่อพวกเขาต้องการที่จะไป พวกเขาก็ไม่สามารถอยู่ในทีมได้ ผมหวังให้ทั้งสองคนโชคดี พวกเขาเป็นคนที่น่าทึ่งและช่วยทีมเอาไว้มากมาย ผมไม่เคยบอกให้นักเตะย้ายทีม มันเป็นเรื่องของสโมสรและการตัดสินใจของพวกเขาเอง เมื่อฮาลันด์และฮูเลียนย้ายเข้ามา มันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับแกเบรียล สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขามันเป็นเรื่องปกติ สำหรับผู้เล่นที่เคยอยู่ที่นี่ ทั้งแกเบรียล สเตอร์ลิง และซินเชนโก ผมต้องขอบคุณพวกเขามากๆ สำหรับสิ่งที่ทำให้กับทีม